ครับผมก็สวัสดีตอนเช้านะครับผมของวันอาทิตย์แล้วมาดูชมสามต้นนี้นะ อันนี้ กำลังให้น้ำโดนน้ำมาก็งาม อันเป็นดอกชั้นเดียวนะ สวยแบบนี้เลยนะครับผม กำลังบาน อันนี้ก็เป็นชั้นเดียว อันนี้จะสวยนะ อันนี้จะเป็น ชั้นเดียว ไม้ตัวนี้กิ่งจะไม่ค่อยโตมากเท่าไหร่นะ แต่ก็โตอยู่แต่ว่าอันนี้ผมตัดกิ่งให้เขาแตกฟอร์ม ไม้แบบนี้จะแตกฟอร์มได้เก่งเวลาที่มีอายุมาก แตกฟอร์มเก่งแล้วก็ เวลาสมบูรณ์เต็มที่แตกฟอร์มได้กิ่งเยอะๆ ตอนที่ออกดอกมาเต็มที่จะทิ้งใบหมดนะไม้ตัวนี้จะออกดอกเต็มต้นเลยจะสวยมากตัวนี้สวยมากนะต้นแม่ไม่มีแล้วขายแล้ว ต้นนี้เป็นอเมริกันยูเคนะ สวยนะตัวนี้ เวลาออกดอกเต็มต้นจะสวยมากต้นนี้ ตัวนี้ กิ่งไม่ค่อยโต ไม้ขาดการดูแลนะขาดการดูแลนะกิ่งไม่ค่อยโตนะเนี่ยตามที่เห็นตามภาพนะ เปรียบสีเดียวกันทั้งสามกิ่งนะ ตัวนี้ก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะ กิ่งไม่แต่ว่ากิ่งไม่ค่อยโตนะ ก็จะมีความสวยงามอีกแบบหนึ่ง เราดูชัดนะ เรื่องดอกเป็นไม้ชั้นเดียวทั้งสามต้นนะครับผม ตัวนี้จะสวยมากนะเวลาออกดอกกันที่อุ้ยลม สามต้นนี้รวมส่งนะครับผม340 บาทนะ340 บาทรวมส่งสามต้นนี้ อันนี้ก็สวยนะ อ้วนใหญ่อ้วนใหญ่ สวยนะอันนี้สวยอันนี้ แดดเผาเฉยๆนะตัวนี้ไม่มีอะไรนะ ออกสีเหลืองสวยด้วย <laughs> ประมาณก็ประมาณนั้นแหละ นะครับผม340 บาท ก็เป็นไม้ชั้นเดียวทั้งสามต้น ก็เช้านี้มาเข้านี้เท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ